พระนัดดาในรัชกาลที่ 4 พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าดนัยวรนุช พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าดนัยวรนุช เป็นพระโอรสในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าจาตุรนต์รัศมี กรมพระจักรพรรดิพงศ์ ประสูติแต่หม่อมเอม จักรพันธ์ ณ อยุธยา เมื่อเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2422 เมื่อแรกประสูติมีพระอิสริยยศเป็นหม่อมเจ้า สมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนา พระบรมราชเทวี ทรงขอมาเลี้ยงดูด้วยกันกับสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศ สยามกุฎราชกุมาร ตั้งแต่เจริญชันษาได้ 6 ปี วันที่ 11 กันยายน พ.ศ. 2435 หม่อมเจ้าดนัยวรนุชได้ผนวชเป็นสามเณร ณ พระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม โดยมีพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระปวเรศวริยาลงกรณ์ เป็นพระอุปัชฌาย์ พระเจ้าน้องยาเธอ กรมหมื่นวชิรญาณวโรรส เป็นพระกรรมวาจาจารย์ ผนวชแล้วเสด็จไปประทับ ณ วัดบวรนิเวศวิหาร จนถึงวันที่ 22 มกราคม พ.ศ. 2435 จึงลาผนวช และวันที่ 23 สิงหาคม พ.ศ. 2447 ได้ผนวชเป็นพระภิกษุ ณ พระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม โดยมีพระเจ้าน้องยาเธอ กรมหมื่นวชิรญาณวโรรส เป็นพระอุปัชฌาย์ พระญาณวราภรณ์ หม่อมราชวงศ์ชื่น สุจิตโต เป็นพระกรรมวาจาจารย์ ผนวชแล้วประทับ ณ วัดบวรนิเวศวิหาร พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าดนัยวรนุช เสกสมรสกับหม่อมลิ้นจี่ จักรพันธ์ ณ อยุธยา ธิดาของพระยาสารสินสวามิภักดิ์ มีโอรสธิดาสองคนได้แก่ หม่อมราชวงศ์ภาคิไนย จักรพันธ์ และหม่อมราชวงศ์หญิงมาลัยพรรณ จักรพันธ์ หม่อมเจ้าดนัยวรนุช สิ้นชีพิตักษัยด้วยพระโรควัณโรค เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม พ.ศ. 2455 สิริพระชันษา 35 ปี ต่อมาพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า สถาปนาเป็นพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้า เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน พ.ศ. 2470